ก็พูดเรื่องเบาๆ
ใช่คุยเรื่อง
เบานัวหัวม่วนไป
แม่น เรื่องเครียดบ่คุย
ครับ เรื่องเครียดบ่คุยมันมันหนักหัวแล้วบางที
บ่ บ่
เราพูดถึงเรื่องราวในวงการบันเทิงเราเหรอครับ หรือว่าไง ก็ไปเรื่อยเนาะ
ไปเรื่อย
ได้ครับ
ยังไม่มีสคริปต์เลย
ดีครับ เนี่ย รายการไม่มีสคริปต์เนี่ยมันคุยไปเรื่อยเนี่ยมันสนุก
<laughs>
แต่จะตัดยังไงให้ลงกันนะ <laughs> อัดกันไปเป็นชั่วโมงจริงๆนะครับ
ผู้ใดควรตัด
เออนั่นแหละให้เป็นเรื่องของคนตัดไปครับ
เออ ปัญหาไม่ใช่หรอก ปัญหาคือวันนี้เวลาน้อยเนื่องจากว่าเน็ค นฤพลเนี่ยมีภารกิจอีกภารกิจหนึ่งนั่นก็คือ
ครับไลฟ์ข้างไลฟ์สด
ข้างบันไดไลฟ์สดไม่ใช่ข้างข้างไลฟ์สดจังได๋เลย
เออ ไลฟ์บันไดข้างไลฟ์สด
<laughs> มันสิเป็นไลฟ์บันไดผู้ใดไปเบิ่งบันไดมาติเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> ไลฟ์บันไดสดๆนะครับ
ไลฟ์บันได เออครับไลฟ์ไปข้างบันไดสดๆครับไลฟ์พอพอ
เออ คือบ่แก่ล่ะข้างบันไดไลฟ์สด นฤพล
ปล่อยให้ปล่อยให้กล้ากล้ากล้าทีนี้ตัดได้เลยนะครับพี่ซอฟ
<laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Soft Talk คุยเรื่องเบาเล่าเรื่องม่วนนะครับ
ต้องต้องตบมือก่อนพี่ซอฟ
อ๋อ ใช่ใช่ลืม
ครับ
แม้คราวที่แล้วก็ไม่ได้ตบ
แล้วว่า
บ่ได้ตบจากเทปเลยวันนี้เนี่ย <laughs> คน
บ่ได้ ว่าผมหยอกกันซื้อผมหยอกกันซื้อผมเคยเห็นในรายการหลายๆรายการที่เขาสิปบแปะ
ควรจะตบอ้าว
ควรจะปบ
โอเค เราถ้างั้นนับหนึ่งสองสามตบพร้อมกันแล้วกันเนาะ เอาหนึ่งสองสาม
เอาปบ
ตบเทียเดียว
ปบเดียวเนาะ
<laughs> เอาไหมเอาไหมโอ้สนอเนาะ
เอา โอ้ย
มีเรื่องกับแขกรับเชิญจะเป็นปัญหาบ่เด้อ
โอ้ยมาถึงเนี่ยครับพี่ซอฟ
<laughs> หยอก
ลบท่านนะครับ
เฮ็ดหยังบ่ได้หรอกเก่าเป็นอยู่นี่เป็นเก่า <laughs> อ่ะเการักตัวเองนะ
เออ อ๋อบอกครับอันนี้เกาอะไรครับ อุ้ยไม่ต้องต้องต้องมีลูกแล้วก็ต้องเลยเการักแปงแปง
เพิ่นละดีเพิ่นน่ะเหลี่ยมเยอะนะเราน่ะนั่นเด้
ครับ นี่ ครับ
โอเคครับผมอ่ะเอาใหม่นะหนึ่งสองสามเบิ่นละดีสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ครับ
Soft Talk คุยเรื่องเบาเล่าเรื่องม่วนเพิ่นดีเดี๋ยววันนี้เราก็อยู่กันกับ
เน็ค นฤพลครับแนะนำตัวเองครับผมผมเน็ค นฤพลแกรมมี่โกลด์ครับสวัสดีครับ
เพิ่นละดีในวันนี้นะครับก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นแขกรับเชิญพิเศษที่ซอฟตื่นเต้นมากๆเลยเนื่องจากว่าน้องเน็ค นฤพลเนี่ยผมเนี่ยเป็น เอฟ ซี เขามาตั้งแต่ทำไมตีนเท่าฝาหอยเนี่ย
อุ้ย
ตีนเท่านี้
แล้วตอนนั้นตอนนั้นผมเท่าเท่า
เท่าเท่านี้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 
เขาตัวเท่านี้เลยเหรอ
แน่นอนอยู่
อ๋อคุณเน่คุณเน่เมื่อกี้คุณเน่คุณเน่คืออะไรครับคุณเน่คุณเน่มันเป็นคำอุทานเนาะ
ใช่มันเป็นคำอุทาน
เป็นคำอุทานครับ
บ้านคุณไม่มีเหรอคุณทำไมถึงต้องมาทักท้วงของผมในเรื่องนี้เนี่ย
ไม่ผมผมมีอยู่แต่ว่ามันมันไม่มันไม่ได้เป็นแบบนี้ไงมันไม่ได้พูดดีมันมันน่ารักดี
แถวแถวบ้าน แถวบ้านคุณเขาพูดว่ายังไง
อะเกย
อาเกย
ไม่ใช่
ฮะ <laughs> บ้านไหนอาเกย
นั่นนะเห็นไหมเห็นไหมพอเห็นไหมพอพี่ซอฟเห็นพอพี่ซอฟแบบอันนั้นผมก็ก็มันก็แปลกเหมือนกันใช่ไหมไม่เคยฟังไม่เคยฟังเป็นยังไงบ้างพี่ซอฟกว่าจะมาทำรายการนี้ได้ตอนนั้น
เนาะ อ่า
ครับ
คือก็ต้องบอกได้เลยว่าวันหนึ่งเนี่ยผมก็ว่างไปว่างมาไม่มีอะไรพ่อตาก็เลยมาบอกว่าควรทำอะไรสักอย่างได้แล้วนะใช้ชีวิตล่องลอยเหมือนแมงกะพรุนแบบนี้ไม่ได้แล้วคุณต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันดีขึ้นแล้วชีวิตคุณคุณจะมานอนเล่นทำตัวไม่ได้ถามผมถามคุณผมเป็นพิธีกร
อืม อืม เอาล่ะ
ไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็จริงจังนะทำหน้าจริงจัง
อยากฟังอยากฟังอยากฟังที่ไปที่มารายการใหม่ครับรายการใหม่ แล้วเรื่องอ่าคุยเรื่องเบาเล่าเรื่องม่วนนี่มันมาจากไหนมาจากไหนครับพี่ซอฟ
อ่ามันก็คือว่าชื่อเราชื่อซอฟ
ครับ
ครูก็เลยตั้งเป็นซอฟท์ทอล์ค
อ่า
อ่าทีนี้ soft มันแปลว่านุ่มนิ่มแปลว่าเบาๆไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ
แล้วอีกอย่างบุคลิกเราคือเราก็เป็นคนไม่จริงจังอะไรในชีวิตเลย
ครับครับ
ก็เลยเอาถ้างั้นก็คุยเรื่องเบาๆแล้วกัน
อื
เออเอาเรื่องดีๆเรื่องม่วนๆมาคุยกันมาจอยๆกัน
ม ครับครับครับแล้วมันมีมีความมีความคิดยังไงกับทรงผมทรงนี้บ้างครับที่ที่ดัดดัดเนี่ยผมไอดอลผมเลยนะเนี่ยผมอยากทำตามพี่ซอฟมีมีมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับกับทรงผมของตัวเอง
เออเอาเอาเสือไปใส่สเน็กเดี๋ยว
อ๋อ เอาหยอกเอามีอะไรถามผมถามได้เลยครับพี่ซอฟวันนี้
เออ เออ
ครับ
เนี่ยเอามาต่อกันซึ่งในวันนี้นะฮะมันก็มีหนึ่งเรื่องที่ที่ผมเนี่ยผมกับน้องเน็กเนี่ยคือเมื่อก่อนน้องเน็กเนี่ยก็เป็นคนน่ารักปัจจุบันก็ยังน่ารักอยู่
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเอออ๋ออ่าแต่ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไรขัด
หยอกหยอกหยอก
ขัดตัวเองไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ
ครับก็คือเราเนี่ยเว้นว่างไม่ได้มีโอกาสมานั่งคุยกันเนี่ยอย่างนี้นานมาก
ครับ
นานมากๆเลยแหละถ้าเกิดนับเป็นปีนี่คือนิ้วนับไม่พอนะ
ไม่พอไม่พอต้องใช้นิ้วเท้าด้วยบางทีต้องต้องยืมนิ้วคนอื่นด้วยบางที
ใช่ ใช่ต้องใช้นิ้วเท้าด้วย ใช่มาแพรวามาเอานิ้วมายืมหน่อย
มันหลาย <laughs> ไม่ไม่ต้องเยอะขนาดนั้น
นะครับก็ประมาณสัก สี่ห้า ปีนี่แหละคือ
ครับ
เราเห็นน้องเติบโตโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งคนในวงการเนี่ยที่เติบโตแทบจะก้าวกระโดดเลย
โอ้ขอบคุณครับ
นะครับเราก็เลยอยากจะมาต่อกันให้ติดในช่วงระยะเวลาที่เราห่างหายกันไปว่าเป็นยังไงมั่งมาอัปเดตชีวิตว่าชีวิตเนี่ยเป็นยังไงกันมั่งหลังจากที่เราแยกย้ายกันไปแล้วเน็ค นฤพลเนี่ยได้เข้าแกรมมี่โกลด์เนี่ยการเติบโตของชีวิตเป็นยังไงมั่ง
ครับก็ก็การเติบโตในชีวิตของผมในในแต่ละวันนะครับผมคือตื่นเช้ามาก็ลืมตาก่อนอันดับแรกนะครับหลังจากนั้นคือผมก็คิดมันก็จะนอนคิดก่อนหลังจากลืมตาคิดว่าเอ๊ะวันนี้เราจะอาบน้ำไปทำงานหรือเปล่าวะ
อืม อืม ครับ แล้วเราต้องตื่นมาเราต้องขยี้ตาด้วยไหม
ไม่ผมไม่ผมไม่ได้ขยี้ครับผมผมผม
มีบิดขี้เกียจด้วยไหม
ไม่ไม่ผมไม่บิดครับผมผมตื่นว่าลืมตาผมลืมอย่างนี้เลยครับลืมลืมปุ๊บแบบผมพร้อมที่จะคิดแล้วตอนนี้ในหัวสมองคิดแล้วเฮ้ยอาบน้ำดีกว่าหรือว่าไม่อาบน้ำไปทำงานดีก็มีในบางวันที่ไม่ที่ไม่อาบน้ำไปทำงานต้องเรียนให้ทุกคนที่ร่วมงานกับผมทราบว่าแบบถ้ามีกลิ่นตุๆหน่อยก็แสดงว่าไม่ได้อาบน้ำไปทำงาน
อ๋อ อ๋อนี่มันเป็นจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งมากของของศิลปินท่านหนึ่งนะ
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งผมรู้สึกว่านี่มันกระแทกใจผมมากเลยการตื่นขึ้นมาแล้วก็การต้องที่ไปทำตัวแบบโอ้ยคนเราคนอื่นจะกินตุๆเราหรือเปล่าวะอย่างเงี้ย
ครับแต่จริงๆแล้วผมชอบผมชอบที่ตัวเองแบบทำตัวสกปรกดีนะครับผมรู้ผมรู้สึกว่ามันมันมันเป็นการอภัยทานนะครับพี่ซอฟเคยเคยเคยได้ยินเรื่องเอ่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียไหม
อืม อุ๊ยพูดเรื่องนี้ไม่ได้เลยมัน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 ทัดใจผมมาก
คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านได้ตรัสไว้ว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมันไม่ดี
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีคำว่าฆ่าอยู่ในนั้นเนี่ยแสดงว่าไม่ดีแล้วผิดศีลข้อแรก
ไม่ ไม่ได้เลย
ถูกต้องครับ
เราก็เลย
ไม่ฆ่าแบคทีเรียไม่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียเลยใช่ครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
นี่มันเข้าถึงจิตวิญญาณถึงอายตนะภายในที่ที่ผม
ถูกต้อง
เพิ่งสนทนามา
หลายๆ คือหลายๆคนอาจอาจอาจจะยังยังไม่ทราบถึงเรื่องนี้นะครับว่าการฆ่าเชื้อแบคทีเรียมันเป็นบาป
อืม นี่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 แนวแนวแนวคิดนี้เนี่ยผมว่าถ้าเกิดว่าเราช่วยกันรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะ
ดีนะ
แล้วก็ให้ทางรัฐบาลเนี่ยช่วยสนับสนุนแนวคิดนี้
ถูกต้องใช่ครับ
เมืองพุทธของเราเนี่ยจะสวยงามมากยิ่งขึ้นเลยนะ
ใช่แล้วผมต้องบอกว่าตั้งแต่ผมเป็นเน็ค นฤพลมาทุกวันนี้ผมเงินเก็บเยอะมาก
อืม
ไม่อยากจะบอกตรงนี้เลยผมกลัวสรรพากรเข้าตรวจสอบผมแต่ผมจะพูดในรายการพี่ซอฟเป็นรายการแรก
ครับ
ใช่ครับ
ว่า
คือผมเนี่ยรวยตอนนี้เงินเก็บผมทำงานมาเท่าไหร่ผมเก็บเข้ากระเป๋าแล้วเก็บเก็บเข้าธนาคารเก็บเข้าแบบเป็นในการซื้อทงซื้อทองนู่นนี่นั่นบ้างเพราะว่าในการทำงานของผมแต่ละแต่ละครั้งเนี่ย
เก็บหมดเลย ครับ
ผมไม่พกเงินไป
ไม่พกเลย
ใช่ครับเราอาศัยจังหวะที่แบบว่าเพื่อนๆร่วมรายการอย่างอย่างเขาไปซ้อมกันอย่างเงี้ยครับผมอย่างเขาไปรันทูรันอะไรกันแบบเนี้ย
ครับ อืม
เราใช้วิธีขโมยเงินเพื่อน
ขโมยเงินเพื่อนเลย
ขโมยเงินเพื่อนเอาไว้ใช้ในการทำงานในแต่ละวันใช่ครับเราจะไม่พกเงินไป ใช่ครับนี่เป็นนี่เป็นนี่เป็นอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนทางที่ทำให้ผมมีเงินได้เยอะจนถึงทุกวันนี้ครับ ใช่
นี่เป็นแนวคิดที่ล้ำลึกมากเลยนะ
ครับ
วันหนึ่งผมเคยนั่งดูอาจารย์ถวัลย์พูดเนี่ยผมรู้สึกว่าคนที่สองที่รองจากอาจารย์ถวัลย์เนี่ยก็คือเน็ค นฤพลนั่นแหละ
<laughs>
สูให้มันได้น้ำได้เนื้อหน่อยนี่
เอาเนี่ย
นะ
เชื่อไหมคนชอบอะไรแบบนี้ด้วยนะ เดี๋ยวคนชอบ
เออ แล้วทีนี้ลำบากต้องไปถามแขกรับเชิญคนตัดจากเด็กไม่เป็นแบบนี้แล้วนะทีนี้ โอ้
<laughs> ครับ
จริง ๆ วันนี้เรามีเวลาด้วยกันไม่เยอะมาก
ครับ
ถ้าจะมาคุยกันให้เห็นน้ำเห็นเนื้อเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่ามีเวลาแค่ประมาณสักสิบนาทีกว่าเพราะเนตนี่ต้องมีภารกิจคือต้องไป
ครับ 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 อ่าร้องข้างไลฟ์สด
อ่ะ
บันได
อ่ะรอบที่สี่มันก็ยังจำชื่อไม่ได้
ร้อง ร้องอ่าบันไดไลฟ์เอ่อร้องข้างบันไดไลฟ์สด
ฮัลโหลครูสลาครับ
มาผมทำ
นฤพลมันจำชื่อมาได้
พี่ซอฟก็ต้องรู้สิว่าอะไรคือมุกเนี่ยโอ้โหผมติดตามรายการไลฟ์สดนี้มาตลอดนะ
โอ้ยรู้รู้รู้พอที่จะรู้ว่าลืมจริง
<laughs> เอาถ้าให้ถ้าให้เล่าแบบคร่าวๆเลยถ้าให้เล่าแบบคร่าวๆคือผมก็ก่อนอื่นก่อนใดเลยต้องบอกว่าเนี่ยคนตัดเนี่ยเนี่ยเป็นเจ้าของเจ้าของที่ผมมาอยู่
โอเค อ่า ครับ
กับครูสลาครั้งแรกเลยภายใต้ชื่อลมพัดไผ่
อ่า ครั้งแรกที่เน็ค นฤพลมาคือมาอยู่ภายใต้สังกัดลมพัดไผ่เนาะบ้านพักนักฝัน
ถูกต้องครับ บ้านพักนักฝันใช่ลมพัดไผ่ภายใต้การดูแลของพี่เพวาคุณวุฒิลูกสาวคุณคุณวุฒิ
อืม อ่า <chuckles>
<laughs> ลูกสาวคุณคุณวุฒิโอ้ตายโอ้ย
อุ้ยตายแล้ว ลูกสาวคุณครูสลาคุณวุฒิอ่า
ขอโทษครับ
โอเคจะรีบไปไหนเนี่ย
รีบรีบรีบ รีบไม่ไม่ตัดไม่ตัดออกอากาศ
อืม ไม่ไม่ <chuckles> ไม่ตัดออกจากเทปนี่แหละ เอาลงมาทั้งรุ่นนี่แหละ <chuckles> เออ
ครับ
คือเน็ค นฤพลเนี่ย มาจากเวทีไหน มาจาก แหล่งประกวดไหน มาจากจังหวัดไหน มาจากอะไร ทำไมถึงได้มาเจอครูสลา เพราะว่าณวันนั้นน่ะ ครูสลาก็ไม่ได้คิดจะทำศิลปินเลย อยู่ๆก็โผล่มามีนฤพลนี่แหละมา
ถูกต้อง ก็พี่จุ๋มเคยพูดกับผมคำหนึ่งพี่จุ๋มที่ที่ดูแลครูดูแลคิวให้ครูตอนนั้นนะครับ
อันนี้จริงจังแล้วนะ
อันนี้จริงจังจริงจังครับ
อ่า
พี่จุ๋มบอกว่าจริงๆแล้วครูจะไม่ทำแล้วนะค่ายเนี้ยครูรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วกับการไม่ไม่ใช่ว่าเหนื่อยสิรู้สึกว่ารู้สึกว่าแบบอิ่มตัวแล้ว
อืม ครับ
กับการกับการทำทำศิลปินเพราะว่าแบบครูครูก็สร้างหลายคนแล้ว
สร้างเยอะ
ว่าจะเป็นโอ้โหทุกคนรู้จักชื่อแน่นอนแหละไม่ว่าจะเป็นพี่ไม้พี่ศิริพรหรือใครก็ตามแต่ครูสร้างมาเยอะแล้ว
อย่าเรียกว่าสร้างมาเยอะ เรียกว่าสร้างหมดไปเยอะ
ใช่ <laughs> นั่นแหละครับพอพอครูทำมาเยอะปุ๊บครูก็เลยรู้สึกว่าอาจจะอยากจะพอ
อืม
ในตอนนั้นแล้วก็แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะทำอีกแต่แต่ด้วยพอไปเห็นเรา
ครับ อืม
เห็นพี่เวียงอย่างเงี้ยเด็กมันยังมีความฝันอยู่เฮ้ยความเป็นครูมันก็ปะทุขึ้นมาอีกแล้วก็ก็ก็เลยได้ได้เอาเด็กสองคนนี้มา
อา อา
มาทำต่อนะครับภายใต้บ้านลมพัดไผ่หลังจากนั้นก็คือก่อนที่จะมาอยู่ลมพัดไผ่เนี่ยผมประกวดไมค์ทองคำมาก่อน
อืม ไมค์ไมค์ทองคำ
พอประกวดไมค์ทองคำใช่ครับก็ตกรอบนะตกรอบปุ๊บครูมาอยู่ด้วยประมาณสักปีหนึ่งภายใต้ชื่อลมพัดไผ่นี่แหละหลังจากนั้นครูก็ดันเข้าแกรมมี่อันนี้เล่าแบบรวบๆเลยนะครับ
ครับ อืม อา
อ่าแล้วก็เข้าแกรมมี่พอเข้าแกรมมี่ไปก็ การเวลามัน อ่าเขาเรียกอะไรฟูมฟักผมให้ผมเป็นเน็ค
อืม
นฤพลได้จนถึงทุกวันนี้ได้มีหนังเล่นได้มีอะไรเล่นสิ่งที่ครู ครูพูดในวันนั้นอ่ะผมยังจำได้จนถึงวันนี้เลยนะว่าแบบ
ครับ
ครูพูดคำว่า เขามีความเป็นสตาร์
บู
ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับที่ที่ครูสลาเจอผมแต่ผมว่าถ้าย้อนกลับไปดูเทปของไมค์ทองคำตั้งแต่ซีซั่นสองมันไม่มีแล้ว
ครับ
ใช่ครับครูสลาใช้คำว่า ไม่ใช่คนที่ร้องเพลงเพราะ
อา
ไม่ใช่คนที่หน้าตาดีแต่ออกมาแล้วมันมีความน่าสนใจและมีความเป็นสตาร์มีความเป็นดาราตอนนั้นผมฟังครูผมก็ดีใจแหละ
อืม มันกลมกล่อม อา
แต่มันก็คิดกับใจตัวเองนะคิดกับหัวตัวเองว่าเอ๊ะ
ดีใจ คิดว่า
มันจะเป็นไปได้ไงวะเส้นทางของแสดงก็บ่เคยแสดงหรือว่าอย่างวะจนวันหนึ่งผมได้เข้าวงการอ่าไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ก็ดีละครก็ดีจนผมได้มีหนังเรื่องสัปเหร่อผมก็อ๋อคำที่ครูพูดวันนี้มันมันมันรู้สึกว่ามันมันเป็นจริงแล้วถึงเราจะไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ระดับใหญ่หรือไม่ไม่ใช่นักแสดงที่แสดงได้ทุกบทบาทหรือเก่งเลยแต่ว่าอย่างน้อยๆเราก็ได้เป็นหนึ่งในนักแสดงเจ็ดร้อยล้าน
อืม ครับ ครับ เออ
นะครับและตอนนี้จะมีภาคสองแล้วฝากทุกคนเข้าไปดูด้วยกันนะครับ
ก่อนอื่นเลยขอเสียงปรบมือก่อน
ครับผมขอบคุณครับ
เจ็ดร้อยล้าน ต่อไปอาจจะดับเบิลเป็น พันสี่ร้อยล้าน ก็ได้
สาธุสาธุตอนนี้ธี่หยดไปแล้ว
ธี่หยดไปเท่าไรแล้วนะ?
ธี่หยดจะพันล้านแล้วมั้งครับตอนนี้
โอ้โฮ
ตอนที่เทปนี้ออกอากาศน่าจะพันล้านไปที่เรียบร้อยผมว่า เดี๋ยวสัปเหร่อก็หวังว่าจะได้เป็นนักแสดงพันล้านเคยพูดกับต้องเตผู้ผู้กำกับเหมือนกันครับว่า
อืม ครับ
ผู้ต้องเตอ่าต้องเตส่งมาส่งข้อความมาหาผมอันนี้ผมไม่เคยพูดที่ไหนเลยนะ
ส่งมาว่า ส่งมาว่าไง?
อ่าตอนที่หนังมันจะประมาณห้าสิบล้านครับต้องเตบอก
ครับ
อาจารย์
อืม
อาจารย์ได้เป็นพระเอกห้าสิบล้านแล้วเด้อ
ป๊าด ขนาดแค่ ห้าสิบล้าน ในตอนนั้นน่ะเรายังรู้สึก
ใช่
ใช้คำว่าแค่นะเพราะเมื่อเพราะตอนนี้เราเห็นผลสำเร็จมาแล้วไงตอนนั้น
ใช่ตอนนั้นนะครับ ใช่
ห้าสิบล้าน เป็นยังไงมั่ง?
อู้มันเป็นความรู้สึกที่ดีใจมากเลยคือต้องเตทักมาบอกเราคำนั้นแบบอาจารย์อาจารย์ได้เป็นพระเอกห้าสิบล้านแล้วเด้อ
ครับ
เงินห้าสิบล้านน่ะ
อืม
คือเงินล้านเนี่ยผมพูดแล้วผมขนลุกเงินเงินล้านในชีวิตเราถามว่าหาได้ไหมอาจจะได้หรือได้แต่มันมันยาก
ครับ อืม อืม
เงินล้านหนึ่งอะครับ
ครับ
เรามีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นตั้งเยอะแยะแต่เราจะมีเงินเก็บสักหนึ่งล้านนี่ยังหายากเลย
อา
ภาษาอะไรกับห้าสิบล้านวะทีแรก
อืม
ใช่ครับมันก็มีความรู้สึกดีใจมากๆแล้วคราวเนี้ย พอหนังมันเดินทางไปเรื่อยๆ
อา
ต้องขอบคุณพี่น้องอีสานมากๆที่แบบเข้าไปเป็นกระบอกเสียงทำให้แบบคนในหลายภาคอยากดูหนังเรื่องนี้ด้วย
ครับ
นะครับก็พอเดินทางไปถึงหนึ่งร้อยล้านต้องเตก็ทักอาจารย์เนี่ยเป็นนักแสดงร้อยล้านแล้วเด้อได้เป็นพระเอกร้อยล้านแล้วโหมันเป็นความรู้สึกที่พี่ซอฟเข้าใจแบบเงินร้อยล้านไหมถ้ามันเป็นเงินของเราจริงๆอ่ะถึงแม้ตอนนั้นมันจะไม่ใช่เงินของเราจริงๆแต่
ครับ อา
นี่เป็นสิ่งที่เรา มีส่วนหนึ่งในการใช่ใช่ครับใช่ใช่ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย
เรามีส่วนร่วมกับมันอืม
ภูมิใจยังวะชีวิตหนึ่งได้เป็นได้เป็นพระเอก
เออ
หนึ่งร้อยล้านพระเอกร้อยล้านแล้วมันก็ พอพอมันถึงร้อยล้านแล้ว
อืม
หนึ่งสองสามมันนับเร็วมากเลยครับแป๊บเดียวสองร้อยล้านแป๊บเดียวสามร้อยล้านจนมันเดินทางมาถึง
เออ
เจ็ด
อืม
อันนี้คือรายได้ในไทย ใช่ครับผมก็เจ็ดร้อยล้านผมก็มองมีความรู้สึกว่าตอนก่อนมันจะถึงเจ็ดอ่ะตอนตอนมันถึงห้า
อา
ผมพูดตรงๆว่าพอมันเดินทางเร็วขนาดเนี้ยเรามีความหวังนะพี่ซอฟมีความหวังว่า
อา
กูเนี่ยแล้วว่าสิได้เป็นนักแสดงพันล้านวะ ในชีวิตหนึ่งของกูเนี่ย
<chuckles>
กูขอแต่ว่าแต่มันไม่ถึงไม่เป็นไรผมผมเชื่อว่า
อา
สัปเหร่อสองเนี่ย
ครับ
ต้องเตตั้งใจมากๆแน่นอนแล้วผมผมก็เชื่อว่ามันมีหลายๆคนรอดูอยู่แล้วผมก็สัญญากับทุกคนตรงนี้เลยนะครับว่าผมจะตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดผมจะอ่านบทให้เยอะที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้จะทำความเข้าใจกับบทในสิ่งที่ต้องเตอยากจะนำเสนอให้พี่น้อง
อืม ครับ อืม
ได้เห็นเนี่ย
อืม
มากที่สุดให้มันตรงกับสิ่งที่เขาอยากจะทำจริงๆให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อที่จะรังสรรค์ผลงานชิ้นนี้ก็คือสัปเหร่อสองออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ผมไม่รู้หรอกว่าต้องเตเขียนบทให้ผมเยอะหรือเปล่า
อืม ครับ
เหมือนในสัปเหร่อ ภาคแรกหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ว่า
ครับ
บทบาทที่ผมได้รับในสัปเหร่อสองผมเต็มที่แน่นอนก็อยากฝากทุกคนครับผม
โอ้ มันไม่น่าเชื่อนะ คือ คือ ผมเนี่ยได้ แค่ได้มีโอกาสนั่งใกล้ ๆ เนี่ย ตอนนี้บอกตรง
ครับ
ๆ นะ เราไม่ได้มองว่าเขาเป็นน้องหรือเป็นอะไรนะผมรู้สึกภูมิใจแล้วก็ตื้นตัน
ครับ ครับ
สำหรับเน็ค นฤพลน่ะ ผมไม่ถือตัวเองหรอกว่าผมเป็นพี่เขา ผมเจอเขามานาน ไม่เกี่ยวเลย ผมไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลย ผมคิดว่า เฮ้ย น้องคนหนึ่งเนี่ยที่แบบเติบโตมาจาก มันไม่มีอะไรอะ ยังทำงานเซเว่นอยู่เลย
แม่นแม่นแม่นครับตอนนั้นพี่ซ้อมยังขับรถไปส่งอยู่ตอนนั้นเลยตอนเข้าลมพัดใหม่แรกๆขับรถอ่าน่าจะรถรถอะไรที่มันมีไอ้
อา เออ <chuckles> รถไอ้วีวี
คล้ายๆฟิวจูเนอร์
อา เป็นวีโก้มีข้างหลัง
มิว อ่ะ อ่ะมีกำลังเออมีกำลังขับรถไปส่งผมอยู่เซเว่นอ่ารามอินทรา
เออ <laughs> เออ
ใช่ครับ
ซึ่งชีวิตน้องเนี่ยพอมัน มันเติบโตเหมือนบั้งไฟมันขึ้นปุ๊ด แต่บั้งไฟเป็นบั้งไฟที่มันขึ้นแล้วมันขึ้นเลยไง
สาธุครับ
เออ มันไม่ลงเสียงั้นเนาะ
ขอให้มัน ขอให้มันค้างหายไปในกลีบเมฆเลยก็แล้วกันนะครับ
เออตอนนี้น่าจะขึ้นทะลุชั้นบรรยากาศ แล้วก็ลอยค้างอยู่งั้นมีแต่ว่าจะไป
<laughs> ครับ ครับ ครับ
อ่า จักรวาลอื่นตอนไหนเท่านั้นเอง
ครับ
อืม
แต่ผมเชื่อเรื่องหนึ่งนะพี่ฟอบถ้าพี่ซอฟเปรียบเทียบบั้งไฟอะชีวิตคนเราผมว่ามัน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 เป็นเหมือนบั้งไฟจริงๆนะมีขึ้นก็ต้องมีลงเป็นเรื่องธรรมดาซึ่งผม
ครับ
ผมทำใจยอมรับไว้แล้วว่าแบบสักวันหนึ่ง
อืม
ความนิยมของเราความที่คนอยากเห็นเรามันก็ต้องหายไปในสักวันหนึ่ง
ครับ อืม
มันก็ต้องหมดไปหรือน้อยลงไปในสักวันหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเราทำตรงนี้ให้เต็มที่ที่สุดก็พอครับ
อา อืม
ผมถึงมีความสุขกับการที่ กับการที่ดื่มผมพูดตรงๆนะ
อ้อ
พี่ซอฟไอ้เรื่องเนี้ยไอ้เรื่องเนี้ยไม่ใช่ว่าผม ไม่พยายามที่จะลดนะครับเรื่องเรื่องดื่มเนี่ยแต่เชื่อไหมว่าผมอะ
ครับ
อ่าไปไปไปคุยกับพี่ก้อง
ครับ
ไปถ่ายรายการกับพี่ก้องแล้วพี่ก้องพี่ก้องบอกผมเรื่องหนึ่งว่า ผมมาปรึกษาพี่ก้อง
ครับ
ผมมากลัวผมเป็นเหมือนหลายๆคนว่าแบบผมจะติดแอลกอฮอล์ผมจะติดแบบ
อืม
alcoholism หรือว่าเสพความสุขจากแอลกอฮอล์ก่อนที่จะทำงานคอนเสิร์ตในทุกๆครั้ง
ครับ
ผมกลัวผมเป็นแบบนั้นผมเคยเห็นสัมภาษณ์ของพี่หนุ่มกะลาพี่หนุ่มกะลากว่าจะออกมาได้จากตรงนั้นมันมันหนักหนามากผมกลัวผมเป็นแบบนั้นพี่ก้องพูดกับผมคำหนึ่งว่า
อา ครับ พี่ก้องพูดว่า
เน็กคนเฮาบ่ได้เกิดมาอยู่เป็นร้อยปีเด้อบักหลาซุมื้อนี้เพราะฉะนั้นแล้วอิหยังที่เฮ็ดแล้วมันมีความสุข
อืม
งานที่เฮ็ดอยู่ซุมื้อนี้มีความสุขบ่มีครับเป็นงานที่ผมรัก
ครับ
แล้วการที่โตกินอยู่ซุมื้อนี้โตมีความสุขบ่กับการทำงานมีความสุขครับอ้ายบ่ได้ห้ามให้กิน
อืม อืม
ผมอยากเลิกเลยตอนที่ผมปรึกษาพี่ก้องแต่พี่ก้องบอกว่าอ้ายบ่ได้ห้ามให้กินแต่กินให้มันม่วน
ครับ อืม
ค่อยๆลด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 บักหลาสักมื้อนึงบางเทื่อตัวอาจสิขยงมัน
ครับ
อาจสิบ่อยากกินมันคือจั่งอ้ายก็บ่กินอะไรแบบนั้น
อา โอ้โฮ ผมว่าพี่ก้องเนี่ยเขาไม่ได้เล่าจาก อ่า บรรทัดฐานความถูกความผิด แต่เขาเล่ามาจากประสบการณ์ชีวิตของเขา
ใช่ ถูกต้องครับอันนี้พี่ก้องพูดจากความเป็นแกจริงๆเลยเห็นแกยกหน้าเวทีนู่นนี่นั่นแกบอกว่าแกบอกว่ามันเป็นแค่แบบลูกค้ายื่นมาให้ก็ก็ยกตามนั้นแต่ว่าแกไม่ได้แบบมานั่งต้องเมาก่อนนะเว้ยต้องซึมก่อนนะเว้ยขึ้นเวทีไม่เป็นแล้วแต่ก่อนเคยเป็นแกบอกนะครับ
อืม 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 อา ครับ ผมว่าเนี่ย พี่ก้องเล่าเนี่ย ด้วย ด้วยความรู้จักเน็ค นฤพลด้วย
ครับ
รู้ว่าการที่เน็กทำอะไรเนี่ย เน็กมีสติกับมัน
ครับ
รู้ว่าทำอะไรอยู่
ครับ
อืม เขาเลยจะพูดอย่างนั้น ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบไม่รู้ตัวเองเลย ไม่รู้ประมาณอะไรเลย เขาคงจะพูดอีกแบบนึง
ครับ
เพราะพี่ก้อง
อาจจะ ไม่ไม่แน่ใจ
ก็เป็นคนที่มีความเฉียบแหลมในการมองคนประมาณนึงด้วย
ใช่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 ครับ
โอเค จริงๆในวันนี้มันถึงเวลาที่ต้องเน็ค นฤพลเนี่ยต้องไปเข้าไลฟ์สดแล้วนะแต่ผมยังมีหลายเรื่องหลายราวมากเลย
ครับ แต่ผมชอบได้ไหมแคนเซิลข้างนอกได้ไหมแล้วผมมานั่งคุยแบบนี้ผมชอบแบบนี้
<laughs> อันนี้ต้องไปขอพี่อ้อมนะ ซึ่งเราก็คงไม่มีปัญญาที่จะไปซื้อตัวมานะครับ
<laughs>
เพราะว่า
เฮ้ยอย่าว่าอย่างนั้นมัน
โอ้โห
อย่ามาใช้คำว่าซื้อตัวสิเออเราเป็นพี่น้องกันผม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 ดีใจมากที่พี่ซอฟพาผมมา
<laughs> ครับ ถ้าถ้าถ้ามีโอกาสเนี่ย ผมอยากจะชวนเน็ค นฤพลมาคุยกันแบบยาวๆ สักเทปนึงเนี่ย มา มา มารู้จักกันให้มากขึ้นดีกว่า
ได้เลย
ผมเนี่ยอยากรู้จักเน็ค นฤพลมาก เพราะว่าเผื่อผมจะโฉบฉวย เอาส่วนหนึ่งส่วนใดของชีวิตเน็กเนี่ยมาช่วยพัฒนาตัวผมเองได้บ้าง
โอ้ยอย่าว่าสันครับ
แล้วคนที่เขาดูเนี่ยเผื่อเขาจะหยิบจับอะไรบางอย่างที่ ที่มันเกิดขึ้นใน อี พี เนี้ย
ครับ
หรือ อี พี ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
ครับครับ
ไปใช้ได้บ้าง
ยินดีมากครับถ้ามันเป็นประโยชน์ได้ครับ
ไม่ใช่ โอ้โหเยี่ยมเลย เพราะไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่เด็กคนนึง ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบแปดแล้วครับตอนเนี้ย
คนที่อายุ ยี่สิบแปดมีกี่คนนะที่จะประสบความสำเร็จแบบนี้
ครับ ก็ก็ก็ใช่ครับ
อืม เอาทิ้งไว้แค่นี้แหละ
ครับผม
นะครับ หวังว่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะพี่เน็ก
ครับผม
ในวันนี้จริงๆเนี่ยอยากจะถามเรื่องไปเที่ยวทะเล เอ่อ หลายๆเรื่องนะ
<laughs>
ผมเนี่ยดู TikTok เลยนะ
เออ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 
รีวิวทะเลอะไรไม่เห็นทะเลเลยแต่
เฮ้ย
แต่ดูหลายรอบมากเลย
เฮ้ย เฮ้ยได้ผมพูดได้เสมอผมพูดได้เสมอครับผมพูดได้เสมอ
โอเคถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าผมพูดเรื่องอะไร
ได้เลย
เดี๋ยวลองไปเลื่อน TikTok เน็กดูเดี๋ยวเห็น <laughs> แล้วจะรู้เองอันไหน
ได้ ได้เลยได้เลยครับได้เลยได้เลย
<laughs> โอเค ในวันนี้ต้องขอขอบคุณเน็กมากๆนะครับถ้ามีโอกาสเนี่ยพี่อยากขอคุยด้วยสักเทปหนึ่งแบบยาวๆเจาะลึกชีวิตไปเลย
ครับ ขอบคุณครับพี่ซอฟ ได้ครับ ได้เลยได้เลยนัดกันได้เลย
โอเค
ถามคิวกันได้เลยครับ
ในวันนี้ก็อยากให้เน็กฝากอะไรถึงแฟนๆสักสักนิดสักหน่อยนึงช่องทางการติดตามอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการติดตามผม Facebook ก็ดี Instagram ก็ดี TikTok ก็ดีใช้แพลตฟอร์มที่ชื่อว่า เน็ค นฤพลหมดเลย
ครับ
นะครับผมฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่น้องติดตามนะครับผมใน
อืม
part ของภาพยนตร์ก็มีถึงสองเรื่องด้วยกันนะครับผมอันนี้พูดไว้ก่อนเผื่อเผื่อเทปนี้ออกอากาศหลังจากในช่วงที่หนังออก
อืม อ่า
ครับผมก็จะมีเรื่องอ่าไคอ้อ
อ๋อ ใครอ้อหนังพี่โจ
ใช่ใช่ใช่ครับอันนี้อันนี้ผมอ่าพอพอเขาแบบอันนั้นโปรเจกต์ใหม่
เขาเขาเขาโปรโมทเน็กหรือยังนะ
เขารีใหม่ครับเขายังไม่ได้โปรโมท
ยังไม่ได้โปรโมท
ใช่ครับเดี๋ยวจะ
บอกที่แรกเลย
จะจะอันนี้วันนี้ครับวันไอ้ใกล้ๆนี้แหละครับยี่ยี่สิบสองนี้จะไปฟิตตรง
โอเค
fitting หรืออะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเค อุ้ยตายเป็นที่แรกที่ได้รู้ข่าวนี้นะครับขอบคุณมากเน็กที่แจ้งข่าวมา
ครับ ครับ หนังใครออกขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก่อน แล้วก็มีเพลงด้วยที่เพิ่งปล่อยไปล่าสุด
ใช่ครับไฮโจซุคิมันไฮโจซุคิมันก็เป็นผลงานเพลงที่เป็นแนวทางของผมแหละนะครับผมเป็นผู้ชายอกหักเสียใจคนหนึ่งนะครับผม
อืม ครับ อืม
ถ้าอยากหูเรื่องของบังไฟมันบ่ขึ้นแล้วมันจะเป็นจังไดเนี่ยครับผมก็ก็ไปติดตามดูครับผมครับ
<laughs> โอเค ในวันนี้ก็ขอบคุณเน็ค นฤพลมากๆนะครับที่มาให้สัมภาษณ์ในวันนี้
ขอบคุณมากครับพี่ซอฟครับ
อุ้ยอยากเจอกันบ่อยๆจังเลยนะ
เนาะ
รักน้องคนนี้มาก
ขอบคุณครับ
นะครับ ไม่ได้ปากหวานด้วยรักจริง
นุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณมากนะครับในวันนี้อย่าลืมกดถูกใจ
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ
กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะฮะ แล้วก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆจาก Soft Talk คุยเรื่องเบาเล่าเรื่องม่วนกันอีกบ่อยๆ จะมีศิลปินที่ท่านชื่นชอบเนี่ยแวะเวียนมาเรื่อยๆเลยนะฮะ แล้วก็พยายามที่จะทำการบ้านและแก้ไขให้ดีๆยิ่งขึ้นไปนะครับ ในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก็ขอขอบคุณเน็ค นฤพล แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับพี่ซอขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆอุ้ยมวนมวนมวนเนี่ยว่า
บ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับพี่เน็กครับ <laughs>
ท่านคุยเรื่องอะไรสาระกับผมนี่ได้วัดมือนะ
เดี๋ยวจะมีเทปมีสาระแล้วก็ไร้สาระยาวๆไปเลย
เออนะครับโอ้เป็นมวนครับ
โอเค
คุยแบบเขาป้าเขาดงไป
<laughs> อ้าวคัดครับ
ครับ